ประโยคพูดให้กำลังใจในภาษาจีนเจ๋ยอยูสู้ๆท้าเยี่ยมเลยก干得好 ทำได้ดี你可以的。คุณทำได้。你别放弃。คุณอย่ายอมแพ้。不要灰心。 อย่าท้อแท้เชื่อมั่นในตัวเองนะ